สำหรับปกแพทเทิร์นของตัวนี้นะคะแม่หม่องจะให้ดูแพทเทิร์นนี้เป็นบอดี้สูทเนาะ ก็จะเป็นผ่าหน้าแบบนี้นะคะในแพทเทิร์นแม่หม่องจะให้เป็นผ่าหน้านะคะหรือเราจะทำเป็น สันทบก็ได้นี่แล้วแต่เราเลยถ้าเราทำเป็นผ่าหน้ามันก็จะแบบสมมติเราไม่ได้ใช้ผ้ายืดอะมันก็จะเก็บได้อีกแบบเก็บได้ช้อนๆเลยแต่ถ้าเกิดว่าเราทำผ้ายืดเราก็ไม่ซีเรียสเพราะว่าเดี๋ยวถ้าตัวมันฟิตมันก็จะแบบขยายออกหรือตัวมันหลวมเราก็ค่อยเก็บทีหลังเก็บข้างเก็บตะเข็บไหนก็ได้นะคะเก็บตะเข็บไหนก็ได้หรือว่าก็จะขยายไซส์ได้ตามที่แบบว่ามากกว่าที่เราทำผ้าธรรมดานะคะแม่หม่องก็จะให้ไปอย่างนี้เลย ส่วนตัวปกนะคะ ก็จะให้ไปสองแบบสำหรับผ้ายืดและไม่ยืดเนาะเนี่ยมาดูปกที่ไม่ยืดก่อนก็จะให้ไปแบบนี้นะคะ ให้ไปแบบนี้ ก็ตัดผ้าแล้วก็ตัดเคมีแบบนี้ค่ะส่วนตัวที่เราใช้ผ้ายืดเราจะใช้ ผ้าตัวไม่ยืดแล้วก็ใช้ปกยืดก็ได้แล้วแต่เราเลยนะคะก็จะเป็นแบบนี้ถ้าเป็นปกที่ใช้ผ้ายืดก็จะแบบนี้เลยนะคะเวลาเราเย็บแล้วก็ ใส่ตรงนี้ไปกลางหน้าแล้วก็ดึงยืดให้ถึงข้างหลังตัวนี้มันก็จะบานออกแล้วตัวปกก็จะตั้งขึ้นนะคะถ้าเกิดว่าเราอยากได้แบบแนบๆคล้ายๆคอกลมเราก็ตัดให้มันสั้นลงสั้นลงสั้นลงและสั้นลงนะคะเราจะสั้นแค่ไหนเราดึงสามารถดึงได้นะโอเคตามนี้